Gamble Fish เล่มที่ สี่ ตอนที่ ยี่สิบห้า โทมุเริ่มเกมที่ ห้า ของเขา โดยเล็งไปที่ด้านล่างของลูกคิว ซึ่งเห็นแบบนั้นทั้งมิซึฮาระและริโอต่างก็สงสัย ยิ่งตอนที่เขายิงลูกไม่แรงเท่าครั้งก่อน ยิ่งเพิ่มความสงสัยเขาไปอีกคน มิซึฮาระต้องหันไปถามโกจิจิมะ ซึ่งโกจิชิมะก็บอกให้เงียบไปก่อน ลูกบิลเลียดของโทมุวิ่งวนไปมาด้วยความอ่อนแรง จนทำให้ทุกคนกังวล เพราะถ้ามีลูกไหนไม่ลง เขาก็จะเล่นต่อไม่ได้ แต่ท้ายที่สุดมันก็ลงไปหนึ่งลูก เห็นแบบนั้นมิกะก็หัวเราะออกมา เพราะคิดว่าเขาน่าจะเหนื่อยเพื่อทำให้ลูกทั้งหมดลงหลุม แต่ริโอกลับบอกว่านั่นไม่ใช่การพลาดของเขา แต่เขาตั้งใจทำให้ลูกกระจายไปในทิศทางที่ต้องการ และง่ายกว่าการยิงลงหลุม แม้เธอจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ใช้พลังเหมือนครั้งก่อนๆ แต่ความสามารถของเขามีจริง ในขณะเดียวกันโกจิชิมะก็หมุนนาฬิกาข้อมือของเขาเพื่อบอกตำแหน่งที่โทมุต้องใช้ไม้คิวกระทบบนลูกคิวตามที่ตกลงกันไว้โดยวิธีนี้เขาได้ซ้อมให้โทมุก่อนหน้านี้แล้ว เพราะมันคือเกมที่ยากที่สุดที่มือสมัครเล่นจะทำได้ โดยเขาจะบอกตำแหน่งการตีผ่านเข็มนาทีบนนาฬิกา ซึ่งตอนที่ลองซ้อมมันได้ผลค่อนข้างดี พวกเขาจึงตกลงกันว่าจะใช้วิธีนี้ ซึ่งหลังจากอธิบายให้มิซึฮาระเข้าใจ มิซึฮาระก็บอกให้เริ่มลงมือ แต่เขาก็บอกว่าให้ใจเย็นก่อน เพราะการเล่นเกมนี้ต้องใช้เวลาในการอ่านเกมและไม่นานจากนั้นเขาก็มองเห็นทางก่อนจะหมุนนาฬิกาส่งสัญญาณให้โทมุ ซึ่งพอเห็นสัญญาณโทมุก็เริ่มยิงลูกทันที แต่ลูกคิวของเขากลับพุ่งไปยังหลุม ซึ่งทำให้ริโอคิดว่าเขากำลังจะแพ้เธอแล้ว แต่มันกลับหยุดลงก่อนที่จะลงไป ซึ่งตรงกับตำแหน่งที่จะยิงลูกที่สองพอดี เห็นแบบนั้นโกจิชิมะก็ยิ้มออกมา เพราะมันดีกว่าที่เขาคิดได้ ซึ่งดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างโทมุอีกครั้ง และเขาก็จะได้ใช้เงิน สี่ ล้านอย่างเพลิดเพลิน ในระหว่างที่เขากำลังจินตนาการถึงชีวิตที่แสนสุขอยู่นั้น ทาซึฮิโกะก็โผล่เข้ามา และบอกให้เขาหยุดได้แล้ว ตอนที่ ยี่สิบหก ทาซึฮิโกะถามโกจิชิมะว่านักต้มตุ๋นของเขามาทำอะไรที่นี่ ในขณะเดียวกันมิกะก็คิดจะมากันทัตสึฮิโกะออกไป แต่ริโอก็ห้ามเอาไว้ก่อนจะเข้าไปทักทายทัตสึฮิโกะ เพราะรู้ว่าเขาคืออดีตแชมป์โลก ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาขอโทษที่เข้ามาแทรกแซง แต่เพราะโกจิชิมะนักต้มตุ๋นมาอยู่ที่นี่ เขาจึงไม่สามารถยืนมองเฉยๆได้ พอได้ยินแบบนั้นเธอก็ตกใจ และถามว่าเขาไม่ได้มาเพื่อเปลี่ยนผ้าสักหลาดหรอ นั่นทำให้ทัตสึฮิโกะแปลกใจว่าทำไมต้องปลอมตัวเพื่อเข้ามาที่นี่ เห็นแบบนั้นเขาก็รีบดิ้นรนให้หลุดจากการจับกุมของทัตสึฮิโกะ และบอกไปตามตรงว่าเขามาเพื่อช่วยโทมุให้ชนะการแข่งขันในครั้งนี้ ว่าแล้วก็หันไปบอกให้โทมุรีบสารภาพความจริงซะ แต่โทมุกลับบอกว่าเขาไม่รู้ว่าโกจิชิมะกำลังพูดเรื่องอะไร ถึงแม้จะเป็นเรื่องจริงที่เขาเจอกับโกจิชิมะแต่เขาจำไม่ได้ว่าเคยขอร้องให้มาเป็นโค้ชของเขาพอได้ยินแบบนั้นโกจิชิมะก็เอาเงินสองล้านออกมาและบอกว่าโทมุเป็นคนจ่ายมันให้เขานั่นทำให้ทัตสึฮิโกะบอกว่ามันเป็นเงินที่เยอะมากสำหรับการจ้างโค้ช จึงสงสัยว่าโทมุเป็นคนจ่ายจริงหรือเปล่าซึ่งเขาก็ยืนยันไปแบบนั้นทัตสึฮิโกะจึงเอากฎหมายการฉ้อโกงขึ้นมาพูดซึ่งเข้าข่ายการกระทำของโกจิชิมะและมีโทษจำคุกสิบปีนั่นทำให้โกจิชิมะถึงกับหน้าเสียทัตสึฮิโกะรับเงินจากเขามาและบอกว่าจะใช้มันเป็นหลักฐานและในตอนนั้นเองมิกะก็เรียกบอดี้การ์ดมาเพื่อพิสูจน์ความจริงเห็นแบบนั้นโกจิชิมะก็ต่อต้านพอหันไปเผชิญหน้ากับโทมุเขาก็บอกว่าต่อจากนี้เขาจะต่อสู้เพียงคนเดียวนั่นทำให้โกจิชิมะพุ่งเข้าใส่เขาอย่างแรงก่อนจะหนีออกไประหว่างนั้นโกจิชิมะก็รู้ดีว่าเขาถูกโทมุหลอกเข้าแล้วเขาเรียกแท็กซี่และขึ้นไปนั่งระหว่างนั้นก็สังเกตเห็นว่าหน้ารถมีลูกบิลเลียดวางอยู่เขาจึงถามคนขับว่าชอบเล่นบิลเลียดไหมซึ่งคนขับก็บอกว่าเขาชอบมากและมีหลายครั้งที่เดิมพันด้วยแถมยังรู้จักสถานที่ดีๆอีกด้วยได้ยินแบบนั้นโกจิชิมะก็บอกให้พาเขาไปที่นั่นขณะเดียวกันมิกะก็ประกาศให้ทุกคนอยู่ในความสงบหลังจากไล่ผู้บุกรุกออกไปแล้วส่วนริโอก็เข้าไปกล่าวหาโทมุว่าโกงเงินเธอเขาจึงบอกว่านั่นเป็นข้อกล่าวหาเท็จและตั้งแต่ที่โกจิชิมะหนีไปเธอก็ไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้และถ้าหากเขาโกงจริงการถูกขัดจังหวะครั้งนี้เขาก็เป็นคนที่ลำบากที่สุดพอได้ยินแบบนั้นเธอก็บอกให้เขากลับไปเล่นเกมต่อซึ่งเขาก็ยืนยันว่าเขาจะทำมันให้ได้แต่พอกลับไปที่โต๊ะของเขาก็ต้องตกใจเพราะลูกที่สองมันเคลื่อนออกจากตำแหน่งเดิมซึ่งน่าจะเกิดขึ้นตอนที่เขาถูกโกจิชิมะชนริโอที่สังเกตเห็นสิ่งนั้นก็มาหันมาบอกว่าดูท่าว่าเขาจะโชคร้ายน่าดู ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อเห็นทุกคนยืนนิ่งมิกะจึงเข้าไปถามริโอว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งเธอก็บอกว่าในตอนที่โกจิชิมะชนโทมุทำให้ลูกบิลเลียดเปลี่ยนตำแหน่งซึ่งตอนนี้ลูกที่สองยิงได้ยากขึ้นแต่ต่อให้เขาทำได้ก็ไม่มีทางยิงลูกที่สามที่ติดกับลูกที่เก้าได้นั่นแปลว่าโชคกำลังเข้าข้างพวกเธอแต่พอได้ยินแบบนั้นมิกะก็บอกว่ามันดูง่ายเกินไปที่เขาจะแพ้ในตอนนี้และในตอนนั้นเองเขาก็หันมาบอกพวกเธอว่าต้องการย้ายลูกบิลเลียดกลับไปเหมือนเดิมแต่มิกะก็ไม่ยอมเพราะไม่ได้มีการถ่ายวิดีโอตำแหน่งก่อนหน้าเอาไว้และเธอก็กลัวว่าเขาจะใช้โอกาสนี้ในการย้ายลูกเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบแม้มิซึฮาระจะช่วยอธิบายแต่เธอก็ยังไม่ยอมโทมุจึงบอกว่าเขาจะขอเริ่มเกมที่ห้าใหม่พอได้ยินแบบนั้นเขาก็เดาไม่ออกว่าเขาต้องการอะไรจึงหันไปถามริโอว่าเห็นยังไงกับเรื่องนี้ริโอเงียบไปพักหนึ่งพร้อมกับความคิดที่ว่าจริงอยู่ที่เขาทำแบบนั้นได้และมันก็ไม่ได้ผิดกฎอะไรแต่เพราะการแข่งขันครั้งนี้เธอเดิมพันด้วยการแก้แค้นให้พ่อและความสุขของแม่คิดได้แบบนั้นเธอก็บอกว่าเธอจะไม่ยอมให้เขาทำแบบนั้นเด็ดขาดเขาจะต้องเล่นเกมนี้ต่อไป แม้เขาจะไม่คาดคิดว่าผลจะเป็นแบบนี้แต่เขาก็เดินเกมต่อโดยระหว่างนั้นริโอและมิกะก็คิดว่าเขาไม่มีทางทำได้และเขาจะต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุดและในตอนนั้นเองก็มีเสียงหัวเราะดังมาจากเพดานจากนั้นอามิดานีก็กระโดดลงมาพร้อมกับบอกว่าการเล่นแบบนี้มันเหมือนกับมายากลลิงซึ่งเขาดูอยู่ที่นี่ตั้งแต่เริ่มและเห็นกลวิธีที่โทมุใช้ได้ยินแบบนั้นมิกะก็บอกกับเขาว่าเธอไม่ต้องการให้เขาเข้ามายุ่งแต่เขากลับว่าเธอเป็นตุ๊กตาที่ยังติดอกแม่ที่ยังไม่รู้อะไรเลยซึ่งโทมุบอกอีกว่านี่เป็นการแข่งขันระหว่างเขาและริโอดังนั้นอามิดานีควรจะนั่งดูอยู่เฉยๆเขาจึงบอกว่าเขาตั้งใจจะทำแบบนั้นอยู่แล้วและเขาควรหาอะไรสนุกสนุกทำแทนการดูเด็กผู้หญิงสองคนร้องไห้ว่าแล้วก็เดินออกไปแต่มิกะก็เรียกเขาไว้และถามว่าอะไรที่เธอยังไม่รู้เขาจึงบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดจนมาถึงตอนนี้ทำให้โทมุได้เปรียบอย่างชัดเจนพวกเธอจึงถามว่าเป็นไปได้ยังไงเมื่อโทมุขอเริ่มเกมใหม่ด้วยซ้ำซึ่งเขาก็บอกว่านั่นเป็นแค่กลลวงและถ้าพวกเธอปฏิเสธที่จะให้เขาเริ่มเกมใหม่นั่นแปลว่าพวกเธอกำลังจะแพ้แม้เขาจะพูดไปแบบนั้นก็ไม่มีใครสนใจโทมุจึงเริ่มเกมต่อแต่พอเขาวางไม้และยิงออกไปริโอก็รับรู้ได้ถึงหายนะแต่โทมุก็ได้คิดว่ามันสายเกินไปแล้วที่เธอจะแก้ไขอะไรมันในตอนนี้ ตอนที่ ยี่สิบแปด หลังจากที่โทมุยิงลูกคิวออกไปมันก็ไปวิ่งชนลูกที่สองลงหลุมตามด้วยลูกอื่นๆจนกระทั่งลูกที่เก้าในคราวเดียวและเพราะแบบนั้นเขาจึงกลายเป็นผู้ชนะในเกมนี้ด้วยความดีใจคิมุระก็เข้าไปกอดแสดงความยินดีต่อเขาอย่างห้ามไม่ได้ในขณะเดียวกันริโอถึงกับทรุดลงไปบนพื้นพร้อมกับบอกว่าถ้าเธอสังเกตเห็นกลอุบายของเขาตั้งแต่แรกมันก็คงไม่เป็นแบบนี้และในตอนนั้นเองอามิดานีก็เข้ามาอีกครั้งและได้อธิบายกลอุบายที่โทมุใช้โดยบอกว่าลูกบิลเลียดทั้งหมดได้รับการจัดวางอย่างเหมาะสมเพื่อให้สามารถยิงลงได้ในครั้งเดียวเหมือนกับการเปิดเบรกช็อตซึ่งโทมุแกล้งทำเป็นว่าลูกบิลเลียดเคลื่อนย้ายจากอุบัติเหตุโดยใช้จังหวะที่ทุกคนกำลังมองตามโกจิชิมะที่วิ่งออกไปช่วยกันกับมิซึฮารุและคิมุระในการจัดวางลูกใหม่ซึ่งถึงแม้มันจะเพียงเสี้ยววินาทีก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่มันก็ไม่สามารถหลอกตาเขาได้ยูกะที่ได้ฟังแบบนั้นก็ยิ้มออกมาเพราะโทมุเหมือนนักมายากลมืออาชีพและสามารถหลอกเธอได้ด้านมิกะก็โวยวายที่โทมุใช้วิธีนี้ในการโกงและบอกว่าเขาควรจะละอายใจเขาจึงถามกลับไปว่ามีหลักฐานอะไรว่าอามิดานีพูดความจริงยิ่งไปกว่านั้นเขาก็ขอเริ่มเบรกช็อตใหม่แต่เป็นพวกเธอเองไม่ใช่หรอที่บังคับให้เขาเล่นต่อซึ่งริโอก็ยอมรับในความผิดพลาดเรื่องนั้นของตัวเองเขาจึงบอกอีกว่าถ้าเธอไม่เสียความภาคภูมิใจในฐานะแชมป์โลกและยอมให้เขาเปิดเบรกช็อตมันก็คงไม่มีปัญหาแต่เธอกลับใจร้อนที่จะชนะจนเข้าทางเขาทุกอย่างดังนั้นเธอจึงไม่ได้พ่ายแพ้บิลเลียดแต่แพ้ในการพนันได้ยินแบบนั้นเธอก็ร้องไห้ออกมาพร้อมกับขอโทษพ่อในใจที่ไม่สามารถแก้แค้นให้ได้ เห็นแบบนั้นอามิดานีก็หัวเราะเยาะเย้ยอีกครั้งที่แชมป์โลกอย่างริโอพ่ายแพ้ต่อหน้าคนนับหมื่นและยังร้องไห้เหมือนกับเด็ก มิกาได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าริโอไม่ได้เสียแค่เงินพนันแต่มันมีค่ามากกว่านั้นเขาจึงถามว่าหมายถึงสัญญาที่โทมุจะบอกว่าพ่ออยู่ที่ไหนใช่ไหมเพราะถ้าเป็นแบบนั้นโทมุก็คงไม่คิดรักษาสัญญาแต่แรกเธอจึงถามอีกว่าเขาหมายความว่ายังไงเขาจึงบอกว่าโทมุไม่รู้ว่าพ่ออยู่ที่ไหนได้ยินแบบนั้นโทมุก็ถามกลับไปว่าเขารู้ได้ยังไงซึ่งเขาก็หันมามองพร้อมกับถามว่าโทมุอยากรู้ไหมว่าพ่อของตัวเองอยู่ที่ไหน ตอนที่ยี่สิบเก้า ว่าต่อมาพวกโทมุไปหาทัตสึฮิโกะเพื่อขอบคุณที่ช่วยเขาแต่ทัตสึฮิโกะก็บอกว่าเขาไม่ได้ต้องการจะช่วยเขาแค่อยากได้เงินที่โกจิชิมะโกงนักเรียนของเขาไปแม้เขาจะพูดแบบนั้นแต่คนที่รู้ดีคือคิมุระเพราะเธอขอร้องให้เขาช่วยแลกกับการทำเบนโตะให้ทัตสึฮิโกะเอาเงินสองล้านออกมาและบอกว่ากลยุทธ์ของโทมุช่างสุดยอดมากที่ทำให้ได้เงินคืนแต่โทมุกลับบอกว่าเขาแค่จัดการอุบัติเหตุที่เขาไม่ได้วางแผนเอาไว้ซึ่งเขารู้ว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะถูกจับได้เรื่องไม้คิวเขาจึงคิดว่าต้องเอาชนะโกจิชิมะให้ได้ซึ่งโกจิชิมะก็ทำได้ดีในการสร้างอุบัติเหตุให้เขาอีกครั้ง และต้องขอบคุณตอนซ้อมที่ทำให้เขารู้ว่าถ้าวางรูปแบบดีๆจะยิงลงได้ในครั้งเดียวเขาจึงขอให้มิซึฮาระและคิมูระเข้ามาช่วยให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งมิซึฮาระจึงบอกว่าเขารู้สึกสงสารริโอเพราะได้ยินมาว่าอามิดานียื่นต่อคณะกรรมการว่าเธอแพ้ต่อมือสมัครเล่นจึงไม่ควรได้รับทุนแน่นอนว่าเรื่องนี้มิกะก็ช่วยไม่ได้ดังนั้นเธอจึงต้องออกจากโรงเรียนด้านมิกะมาส่งริโอขึ้นเครื่องบินซึ่งนับเป็นเรื่องที่ดีที่ถึงแม้ริโอจะต้องออกจากโรงเรียนแต่ก็ได้รับโอกาสจากทีมบิลเลียดที่ไต้หวันทำให้เธอยังสามารถเป็นมืออาชีพระดับแนวหน้าได้เธอยังบอกอีกว่าแม้โทมุจะโกงเธอแต่เธอก็ชื่นชมในการเอาชนะของเขาเขาเชื่อมั่นในการเดิมพันของตัวเองดังนั้นเธอจะใช้จุดนั้นมาเดิมพันกับตัวเองเช่นกันพอได้ยินแบบนั้นมิกะก็ยื่นจดหมายฉบับหนึ่งให้เธอและบอกว่าเห็นเธอคิดแบบนี้จึงอยากให้เธอได้อ่านจดหมายที่โทมุฝากมาหลังจากขึ้นเครื่องเธอก็ได้เปิดอ่านโดยมันเขียนเอาไว้ว่ายูเมอิจิโร่พ่อของเขาไม่ใช่คนที่จะโกงกินคนบริสุทธิ์และเขาก็เชื่อว่าพ่อของเขาบริสุทธิ์เพื่อยืนยันเรื่องนั้นเขาจึงจะถามหาคนร้ายตัวจริงมาให้ได้ เขาขอสาบานด้วยเกียรติของตระกูลและเขาอยากให้เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเพื่อดูพรที่เขาจะส่งให้เธอซึ่งพอเธอทำตามก็เห็นลูกโป่งที่มีตัวเลขเขียนเอาไว้ทำให้เธอรู้สึกประทับใจไม่น้อยซึ่งเขาที่อยู่ด้านข้างล่างก็ได้แต่อวยพรให้เธอโชคดีเขาเผชิญหน้ากับมิกาอีกครั้งซึ่งเธอบอกว่าเขาเอาเงินและเพื่อนของเธอไป และจากนี้เขาต้องการอะไรอีก ซึ่งเขาก็บอกว่าต่อไปเขาจะเดิมพันด้วยเงิน เก้าจุดหก ล้าน และเขาก็พร้อมจะเล่นเกมทุกเมื่อถ้าเธอต้องการ ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอทำไม่ได้เพราะปู่ของเธอห้ามตามที่อามิดานีแนะนำ ซึ่งเขาก็บอกว่าในที่สุดอามิดานีก็เป็นคู่ต่อสู้ของเขา และเขาก็มีเรื่องอยากจะถามอามิดานีด้วย ซึ่งเธอก็ถามว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า เพราะอามิดานีเป็นความมืดมิดที่ซ่อนตัวอยู่ในสถาบัน และมีคนเข้าร่วม ใต้ชื่อสัมมนาอามิดานี ตอนที่ สามสิบ วันเปิดเรียนวันแรก ทุกคนมาถึงที่โรงเรียนอย่างสดใส ซึ่งคิมูระที่ไปเที่ยวพักผ่อน ก็ได้ซื้อของเข้ามาให้ และถามว่าโทมุว่าเขาทำอะไรในช่วงวันหยุด ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาได้ศึกษาข้อมูลของโรงเรียนชิชิโด และสัมมนาอามิดานี เพราะมิกาบอกว่าอาจจะเป็นคู่ต่อสู้ของเขา แต่พอเขาค้นหาแล้วก็ไม่เจอ เหมือนกับว่ามันไม่มีอยู่จริง พูดจบเขาก็สังเกตเห็นว่านักเรียนหลายคนกำลังมองมาทางเขา และยังพูดอีกว่าไม่คิดว่าสัมมนาอามิดานีจะมีจริง แต่ตอนนั้นเองครูก็มาไล่นักเรียนเข้าห้องก่อน มิซึฮาระจึงบอกว่าจะคุยเรื่องนี้ทีหลัง เมื่อถึงเวลาพักเที่ยงมิซึฮาระก็เล่าว่าที่นี่ห้ามพูดถึงสัมมนาอามิดานี แต่ทุกคนก็เคยได้ยินชื่อเพียงแค่ไม่สนใจ และมีคนเล่าว่านักเรียนที่ทำตัวไม่ดีกลั่นแกล้งคนอื่น หรือไม่เคารพกฎที่ใช้อาศัยอยู่ร่วมกัน จะถูกส่งไปที่ห้องสะท้อนความคิด ส่วนคนที่ควบคุมไม่ได้ แม้จะถูกส่งไปที่นั่น และจะถูกเรียกว่าเด็กเลว และจะถูกย้ายเข้าไปในห้องเรียนที่ลึกเข้าไปในป่า ซึ่งอามิดานีมีอำนาจเบ็ดเสร็จที่นั่น และได้กักตัวเด็กเหล่านั้นเป็นเวลานานหลายปี และนั่นคือสัมมนาอามิดานี ได้ยินแบบนั้นคิมูระก็บอกว่าเธอไม่เชื่อ เพราะถ้ามีการกักขังจริงทำไมผู้ปกครองถึงไม่รู้ เขาจึงบอกอีกว่าเขาเองก็ไม่อยากเชื่อ แต่ถ้าจำไม่ผิด อาโอโตะและไคสึกะที่แพ้ให้โทมุก็ไม่กลับมาอีกเลย หลังจากถูกส่งไปห้องสะท้อนความคิด พอได้ยินแบบนั้นโทมุก็บอกว่าถ้าสัมมนาอามิดานีมีอยู่จริง ก็เป็นไปได้ที่พ่อของเขาจะถูกขังอยู่ที่นั่น นั่นทำให้มิซึฮาระถามอีกว่าทำไมเขาถึงคิดว่าพ่อของเขาจะอยู่ที่นี่ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขายังบอกอะไรมากไม่ได้ แต่ถ้าเขาได้เจอพ่อ เขาจะรู้ความจริงเกี่ยวกับเบื้องหลังของสถาบันแห่งนี้ ซึ่งเขาเชื่อว่าพ่อของเขาต้องอยู่ที่ไหนสักแห่ง ในขณะเดียวกันอามีดานีเดินเข้าไปในป่าลึกและทักทายนักเรียนสัมมนาของเขา ซึ่งพอเห็นแบบนั้นอาโอโตะและไคซึกะก็รีบเข้ามาเกาะกรงเหล็ก พร้อมกับบอกว่าอยากกลับบ้าน แต่เขาก็บอกว่าที่พวกเขาถูกส่งมาก็เพราะความโง่ของตัวเอง แต่เขาก็ไม่ใช่คนใจร้ายขนาดนั้น ดังนั้นคืนนี้จึงนำของขวัญมาให้ นั่นคือเขาจะส่งคนไปเดิมพันกับโทมุ เขาไม่สนใจว่าจะใช้วิธีไหน ขอแค่เพียงชนะก็จะได้ออกไป แต่เพราะมีนักเรียนสัมมนาหลายคน จึงอยากหาตัวแทนกันเอง ว่าแล้วก็โยนค้อนเข้าไปให้ และหลังจากนั้นนักเรียนก็เริ่มต่อสู้กันเองทันที ไม่นานผู้ชนะก็เดินเข้าไปหาอามีดานี ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดจากที่เขาคิดเลยแม้แต่น้อย แต่ที่แปลกใจคือคนรอดมาสามคน ซึ่งตอนแรกเขาไม่ยอมรับ เพราะเขาต้องการแค่คนเดียว แต่ผู้รอดชีวิตคนแรกก็บอกว่าเขา จะแข่งเป็นทีมแบบสามคน เพราะต่อให้แพ้โทมุหรือชนะ แต่คนในทีมแพ้พวกเขาก็จะถือว่าชนะ และเครื่องมือที่จะใช้ในการเอาชนะก็คือลูกเต๋า ตอนที่ สามสิบเอ็ด มีของขวัญมากมายวางอยู่บนโต๊ะของโทมุในวันนี้ เห็นแบบนั้นมิซึฮาระก็ขอชิ้นหนึ่ง ซึ่งโทมุก็ยินดีให้ เขาจึงหยิบกล่องของขวัญที่ใหญ่ที่สุด แต่ยังไม่ทันได้เปิด อามิดานีก็เข้ามาทางด้านหลัง และบอกว่านั่นคือของโทมุ ด้านโทมุได้ถามอามิดานีว่ามาทำไม หรือว่ามาสอน ซึ่งอามิดานีก็บอกว่าถ้าอยากเข้าเรียนกับเขา ก็เข้าร่วมสัมมนาอามิดานีได้ นั่นทำให้นักเรียนทุกคนรู้ว่าสัมมนาอามิดานีมีอยู่จริง จากนั้นเขาก็บอกให้โทมุเปิดกล่อง เพราะมันมาจากนักเรียนสัมมนาของเขา ซึ่งโทมุก็ทำตามและเห็นว่ามันเป็นลูกเต๋าขนาดใหญ่ เขาจึงถามว่าจะเล่นเกมลูกเต๋าใช่ไหม ซึ่งอามิดานีก็บอกว่าเงินเดิมพันจะเป็น เก้าจุดหก ล้าน เขาจะยอมรับหรือเปล่า เขาจึงถามอีกว่ามันคือเกมอะไรและจะเล่นยังไง แต่อามิดานีก็บอกว่าเขาไม่รู้ เขาเป็นแค่คนส่งสาร ส่วนคนที่รู้ทั้งหมดคือนักเรียนสัมมนาของเขาทั้งสามคน มันจะเป็นการแข่งขันแบบทีมและชนะสองในสาม โทมุจึงถามอีกว่าถ้าเขาชนะแต่สองคนในทีมของเขาแพ้ ก็คือเขาแพ้ใช่ไหม ซึ่งอามิดานีก็บอกว่าใช่ การแข่งขันจะเกิดขึ้นในงานเทศกาลของโรงเรียนในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านี้ โดยกิจกรรมหลักของงานคือการเดิมพันระหว่างสัมมนาอามิดานีและทีมโทมุ เกมกติกาจะถูกประกาศก่อนการแข่งขัน ซึ่งถ้าหากโทมุแพ้จะต้องออกจากโรงเรียน และจ่ายทุนการศึกษาให้กับนักเรียนสัมมนาของเขา พอได้ยินแบบนั้นมิซึฮาระ ก็บอกว่าโทมุเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด เพราะถ้าไม่รู้ว่าเกมและกติกาคืออะไรก็ไม่อาจสามารถใช้กลยุทธ์อะไรได้ แต่โทมุกลับบอกว่าการแข่งขันที่เต็มไปด้วยตัวแปร มันคือสถานการณ์ที่สุดยอดสำหรับนักพนัน และเขายินดีจะรับมัน แต่มีข้อแม้อยู่ว่า ถ้าเขาชนะ เขาจะต้องรู้ว่าพ่อของเขายังปลอดภัย เพราะถ้าพ่อของเขาเป็นอะไรไปอามิดานีและโรงเรียนแห่งนี้จะต้องชดใช้อย่างเหมาะสม ซึ่งอามิดานีก็ยอมรับเงื่อนไขนั้นทันที ในตอนนั้นเองมิซึฮารุก็เผลอไปเปิดลูกเต๋าออกทำให้แมลงสาบไต่ออกมาจนนักเรียนแตกตื่นไปตามๆกัน ส่วนอามิดานีหัวเราะออกมาพร้อมกับบอกว่าสมกับเป็นของขวัญจากนักเรียนของเขา และยังบอกโทมุอีกว่านักเรียนของเขาร้ายกาจมาก ดังนั้นควรเตรียมตัวให้ดี และแทนที่จะเอาเวลาไปเป็นห่วงพ่อ ควรห่วงว่าจะหาเพื่อนร่วมทีมจากที่ไหนจะดีกว่า หลังจากนั้นมิซึฮาระและคิมุระก็เข้ามาหาเขาด้วยความกังวลว่าจะหาเพื่อนร่วมทีมจากที่ไหน เขาจึงบอกว่าถ้าเขาหาไม่ได้ ก็แค่ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ไป คิมุระจึงบอกว่าถ้าถึงเวลานั้น เธอและมิซึฮาระจะร่วมทีมกับเขาเอง ซึ่งเขาก็ขอบคุณเธอไปและบอกอีกว่าเขาต้องเลือกลูกทีมอย่างระมัดระวัง เพราะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง จึงอยู่ว่าที่โรงเรียนแห่งนี้มีคนฉลาดอยู่มากมาย แต่เขาต้องการคนที่มีจิตใจแข็งแกร่งด้วย เพราะไม่รู้ว่าเกมลูกเต๋าที่จะใช้แข่งขันเป็นเกมอะไร ดังนั้นเขาต้องคัดเลือกให้ดีที่สุด จังหวะนั้นเองยูกะก็เข้ามา และบอกว่าเธอนั้นจะเป็นเพื่อนร่วมทีมของเขาด้วยและถ้าเขาต้องการโกงให้ปล่อยเป็นหน้าที่ของเธอและเธอสามารถสอนกลลูกเต๋าให้เขาได้ตอนที่สามสิบสอง เหลือเวลาอีกหนึ่งวันเท่านั้นก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มขึ้นแต่โทมุกลับยังหาเพื่อนร่วมทีมคนสุดท้ายไม่ได้แม้มิซึฮาระจะช่วยเต็มที่แล้วก็ตามในตอนนั้นเองยูกะก็เพิ่งเข้ามาก็บอกว่าเขาไม่ควรกังวลเพราะทุกคนรู้ว่าเขาไม่ใช่แค่นักพนันที่หาเงินและยังมีอีกหลายคนที่สงสัยในตัวของอามิดานีดังนั้นเธอจึงไม่ใช่คนเดียวที่ต้องการยืมพลังและความสามารถของเขาเพื่อต่อกรกับอามิดานีซึ่งนั่นทำให้เขารู้สึกคลายกังวลได้ไม่น้อยจากนั้นมิซึฮาระก็ถามคิมุระว่าเธอถืออะไรเข้ามาซึ่งเธอก็บอกว่านี่คือลูกเต๋ากลโกงทั้งหมดที่ยูกะเลือกยูกะบอกอีกว่าเพราะเกมลูกเต๋าแบบนี้มันง่ายต่อการโกงดังนั้นจึงต้องเรียนรู้ก่อนว่าลูกเต๋าแต่ละแบบทำอะไรได้บ้างซึ่งหลังจากนั้นเธอก็อธิบายลูกเต๋าแต่ละรูปแบบรวมถึงกลโกงของมันให้ทุกคนได้รู้และยังบอกอีกว่าถ้ามีเธออยู่ในเกมรับรองได้เลยว่าเธอจะไม่ปล่อยให้คนพวกนั้นโกงเด็ดขาดซึ่งถ้าพวกนั้นเปิดเผยกลโกงออกมาเธอก็จะสวนกลับด้วยกลโกงของเธอเช่นกันแต่เธอก็ยังกังวลอยู่ว่าพวกนั้นอาจจะใช้ลูกเต๋าที่เธอไม่คุ้นเคยเพราะมีเวลาเตรียมตัวมากกว่าโทมุจึงบอกว่าเพราะพวกเขาไม่รู้จะเล่นเกมแบบไหนจึงทำได้แค่กังวลเท่านั้นแต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้คือเพื่อนร่วมทีมคนที่สามที่ยังหาไม่ได้พอได้ยินแบบนั้นคิมูระก็เสนอตัวทันทีซึ่งเขาก็ได้แต่ขอบคุณความช่วยเหลือของเธอแต่เขาก็ต้องปฏิเสธเพราะการแข่งขันครั้งนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้เท่านั้นที่จะสามารถเอาชนะได้เธอจึงบอกอีกว่าเธอมีพลังความรู้สึกที่มอบให้เขาเธอจึงเชื่อว่าพลังนี้จะทำให้เธอสามารถเอาชนะได้แน่นอนนั่นทำให้ยูกะแย้งขึ้นมาอีกครั้งและในตอนนั้นเองผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินเข้ามาพร้อมกับบอกว่าเห็นจากใบปลิวว่ากำลังเปิดรับสมัครเพื่อนร่วมทีมและเธออยากจะเข้าร่วมด้วยซึ่งคำถามแรกที่ได้คือเธอเป็นใครเธอจึงบอกว่าเธอชื่ออากิโนะชั้นปีหนึ่งอยู่ชมรมงานฝีมือซึ่งยูกะรู้จักดีเพราะเธอชอบงานประเภทนี้โทมุจึงถามอากิโนะอีกว่าเธอมีความสามารถด้านอื่นไหมซึ่งเธอได้คำนวณเลขให้เขาดูโดยใช้วันเกิดของมิซึฮารุและบอกอีกว่าเธอสามารถคำนวณเลขห้าหลักได้ภายในระยะเวลาไม่กี่วินาทีพอได้ยินแบบนั้นเขาก็คิดว่ามันเป็นความสามารถที่มีประโยชน์เพราะเขาสามารถให้เธอคำนวณความน่าจะเป็นของการทอยลูกเต๋าได้ก็จะถามอีกว่าทำไมเธอถึงอยากเข้าร่วมเธอจึงบอกว่าเธอต้องการเงินเพราะความฝันของเธอคือการเป็นดีไซเนอร์และเพื่อให้ไปถึงฝันนั้นเธอต้องไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสซึ่งมันต้องใช้เงินประมาณสามล้านเยนพอได้ยินแบบนั้นเขาก็ตกลงทันทีแม้คิมูระจะไม่เห็นด้วยก็ตามและยังไม่พอใจที่เขาเคยใช้เธอแต่กลับไม่เลือกเธอในครั้งนี้ ตอนที่ สามสิบสาม การแข่งขันเริ่มขึ้นโดยมีมิซึฮาระเป็นผู้ดำเนินเกม นั่นเพราะไม่ได้เจอคิมุระอีกเลยหลังจากทะเลาะกับโทมุเมื่อวานนี้ ในขณะที่กำลังเปิดตัวทีมของโทมุอยู่นั้น อามิดานีและนักเรียนของเขาก็ขี่ม้าเข้ามา โดยไม่สนใจว่าจะชนใคร และยังพูดท้าทายโทมุอีกด้วย ซึ่งโทมุก็ถามกลับไปว่าทำไมนักเรียนของเขาถึงมีแค่สองคน หรือเขาเป็นหัวหน้าทีม ยูกะจึงบอกว่าอามิดานีเป็นเพียงคนขี้ขลาดที่ใช้ลูกศิษย์รักษาสถานะเท่านั้น และเพราะแบบนั้นเขาจึงหันมาต่อว่าเธอที่เธอเคยหักหลัง และทำให้เขาผิดหวัง ยังไม่ทันที่จะได้เถียงกลับไป เธอก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมา แต่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไร จากนั้นมิซึฮารุก็ดำเนินเกมต่อ แต่อามิดานีก็แย่งไมค์เขาไปก่อนจะเปิดตัวลูกเต๋าที่จะใช้ในการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งได้นากาซาวะมาอธิบายลูกเต๋าทั้งสามชนิดที่จะใช้ ซึ่งหลังจากอธิบายจบอามิดานีก็บอกอีกว่าลูกเต๋าแต่ละชนิดมีเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัว ดังนั้นโทมุจึงไม่สามารถใช้กลโกงอะไรได้ พอได้ยินแบบนั้นโทมุก็หันไปถามความคิดของยูกะ แต่เธอกลับหน้าซีดตัวสั่นอย่างเห็นได้ชัด จนเขาเข้าไปถาม แต่เธอก็บอกว่าทนไม่ไหวแล้วก่อนจะวิ่งออกไป เห็นแบบนั้นอาบิดานีก็หัวเราะออกมา และบอกว่าเธอคงกดดันจนทำให้เธอท้องไส้ปั่นป่วน โทมุจึงหันไปถามว่าเขาได้ทำอะไรเธอหรือเปล่า ซึ่งเขาก็ปฏิเสธและยังบอกอีกว่าถ้าเธอไม่กลับมาเกมแรก ฝั่งพวกเขาจะกลายเป็นผู้ชนะ มิซึฮาระที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าสมาชิกของพวกอามิดานีเองก็ยังมาไม่ครบ แต่อามิดานีก็บอกว่าสมาชิกคนสุดท้ายอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้ว ยังไม่ทันได้ทำอะไรอากิโร่ก็บอกโทมุว่ายูกะจะไม่กลับมาแล้ว พร้อมโชว์ขวดยาให้เขาดู จากนั้นก็เข้าไปหาอามิดานี ซึ่งเขาได้บอกว่าเธอเข้าร่วมสัมมนาได้สามเดือนแล้ว มิซึฮาระจึงบอกอีกว่าเขาตรวจสอบประวัติของเธอแล้วไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการสัมมนา และโทมุจึงหันไปถามเธอว่าเธอปลอมตัวมาใช่ไหม ซึ่งเขาก็บอกว่าอากิโนะตัวจริงถูกขังอยู่ในห้องสะท้อนความคิด และเธอก็เป็นเพียงแค่ตัวปลอมเท่านั้น และชื่อจริงของเธอคือนานะ
ถ้าคุณรักและชอบมังงะ คุณต้องไม่พลาดเป็นสมาชิกช่องอ้วนน้อยซอย สอง และค่าเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทต่อเดือน ได้รับอิโมจิสุดจี๊ดกับสิทธิ์ในการดูวิดีโอลับเฉพาะสมาชิก แปดสิบ บาทต่อเดือน ได้สิทธิ์ดูคลิปก่อนใคร และคลิปรวมเล่มแบบ non-stop สำหรับสายฟังยาว สุดจัดสำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน กลุ่มลับสุด Exclusive ที่มีทุกอย่างที่ทุกคนตามหา ไฟล์ฉบับ original เนื้อเนื้อเน้นเน้นๆ พร้อมพูดคุยกับแอดมินแบบส่วนตัวส่วนตัว แล้วอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ